ใครค้างค่าใบสั่งมายาวนาน แล้วกำลังทุกข์ใจที่กรมขนส่งทางบกจะไม่ต่อภาษีให้ ฟังทางนี้ครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จับมือร่วมกับกรมขนส่งทางบก จะระงับการต่อภาษีของรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ สำหรับคนที่ค้างชำระค่าใบสั่ง บางท่านก็อาจจะจำนวนไม่กี่ใบ แต่หลาย ๆ ท่านก็อาจจะมีจำนวนหลายสิบถึงเป็นร้อยใบก็มี แต่ก็มีข่าวดีครับว่ากติกานี้ที่จะเริ่มต้นใหม่ในวันที่ 1 เดือนเมษายนนี้นั้น สำหรับค่าใบสั่งที่ค้างชำระเก่าก่อนหน้านี้ทั้งหมดจะได้ถูกรีเซ็ตใหม่ ได้ถูกยกเลิกไปนะครับ เพื่อเป็นการยอมรับในกติกาใหม่ร่วมกัน ดังนั้นท่านใดที่มีความทุกข์ใจในเรื่องนี้ บังอุมัรจะขออนุญาตให้ข้อมูลเพื่อให้ท่านรู้สึกผ่อนคลายขึ้นนะครับ แต่จากนี้ไปตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน เราจะต้องรักษากฎจราจรเนี่ย อย่าขับขี่เร็วเกินกำหนด เพราะต่อไปนี้เขาเอาจริงแล้วนะครับ ขับเร็วเกินกำหนดเจอใบสั่ง และจะไม่สามารถต่อภาษีประจำปีได้ ส่วนคนที่มีใบสั่งค้างเก่า เขาจะยกเลิกให้ ร่วมกันเคารพกฎจราจรไปด้วยกันนะครับ